บ่เพื่อน เพื่อนลูกแต่เหิงบ่นี่
เที่ยวให้สนุกนะทำบุญ
เอาผมตื่นหกทุ่มเลยเพื่อนเนี่ย
พี่หมวยเองอ๋อ
ฮะตื่นหกทุ่มบ่
เออตื่นตื่นซื่อๆใด
พี่หมวยนะคะสวัสดีค่ะพี่หมวยค่ะขอบคุณมาก
แสดงว่าไม่ได้นอน
อืม
พี่ชมสวัสดีค่ะจากพี่
ตื่นซื่อ
ตื่นซื่อๆแล้ว
จำลงนะคะ
บางทีก็ปล่อยคลิป
บัดนี้มันนอน
คุณ
ตีหนึ่ง
ต่อ
คุณคุณป้าเตียน
ๆมานอนต่อ
ของลุงพันธ์บางทีก็ปล่อยคลิปตีหนึ่ง
ทองนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่เตียนทองนะ
ไม่รู้ทำอะไรอยู่
ขอบคุณ
ตอน
ครับผม
มากๆค่ะ
นี้กำลังนั่งพิงไฟ
ก็เอาตามนี้แหละ
นะคะ
สวัสดี เอฟ ซีช่องแอนแฟมิลี่นะคะขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
วันนี้กี่องศา
เนี่ยค่ะก็
ค่ะแม่เจ้ย
เอ่อ
เออนั่นเลย
รวมกันก่อนนะรวม
ตัวนี้ตักใส่เลยเอาเราเราเลย
รวมดื่มโกโก้กาแฟกันก่อนนะ
โกโก้ขอบคุณ
วันนี้กี่
คะค่ะ
ครับโกโก้จากทาง
องศาเสือ
โก้กาแฟ
พี่สุวิชานะครับที่เพื่อนส่ง
ฮะ
วันนี้กี่องศา
จะตักใส่ไหนอ่ะ
โกโก้มาให้ห้า
สิบแปด
สิบแปดสิบแปด
กล่อง
โอ้สิบแปดค่ะคุณวาน
โกโก้โปรนะครับผม
โอ
ก็ขอกราบขอบคุณอ้ย่างสูงนะครับ
ค่ะคุณวิรุธเดินทาง
จีวันนี้
ขอให้
ปลอดภัยค่ะคุณ
เอ
กลับคืนเป็นร้อยล้าน
อ
ทาพักนะคะสวัสดีค่ะแม่ทิน
พันล้านเท่าเด้อครับขอให้เพื่อน ได้มีน้ำจิตน้ำใจมอบให้นะครับ
เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะคะจ้าขอบคุณ
อันนี้คือน้ำต้มกาแฟ
ตลอด
ค่
นะทุกคน
ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
ะขอบคุณนะคะคุณ
ท่านบ้างคุณไม่บ้างนะครับ
จุ ธาพักนะคะคุณเฮียงสวัสดี
ก็ขออภัยและก็ต้อง
น้ำ
ค่ะคุณ
ขอบคุณ
ต้มกาแฟโกโก้นะคะ
เฮียงนะคะคุณอัธ
พี่น้องที่ให้การสนับสนุน
นี่ค่ะนะ
ยุนะคะพี่อัธ
ครับ
เราก็จะมี
ยุ
ล่างอี
โกโก้
นะคะสวัสดีค่ะ
ลีล่างคักคักเลยนี่ล่างคัก
นะคะ
ล้างผักเลย
โอ้ ขอบคุณมากๆนะ
เด่นบอก
เออไม่มีปัญหา
คะคุณอัธยุนะคะ คุณเรนูคุณจำลองนะคะ
กินเลยปลอดภัย
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัย
สวัสดีจ้า
มันไม่ได้ปิดฝาเลย
เดินทางปลอดภัยนะคะปู่ปา
มันเมาไฟมันเข้า
โมเป็นหยังโมเป็นหยังมันสุกแล้ว
ริจิตคุ้มครอง
ไม่เป็นไร
ปกินหลาย
ทุกทุกคนค่ะ
มันสุกแล้ว
ที่
ขอบคุณ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เขาจีมกขี้เถ้า
มากๆนะคะ
ไหนดู
ยังกิน
ไหนดู
ประมาณเจ็ดโมงค่ะ
มันผ่านความร้อนมาแล้ว
มกมันมกมัน
อะไร
คุณหลายหลาย
ไม่เป็นไรมันเป็นผ่านความร้อนมาหมดแล้ว
เจ็ดโมงเจ็ดโมงนะคะ
เททิ้งก็ตักใหม่เททิ้งตักใหม่
เฮ้ย
มันมีอะไร
โอ
เออ
นะ
้
กวาดแล้ว
อีแต่ที่เราหยดอักรวกกรวบ
เราไม่ได้เอาฝาปิดหม้อมาปิดไง
เออ
อ่า
มันก็จะเป็นละอองละอองขึ้นแล้วมันก็ปลิว
เออธรรมดา
ลองลอง
ลง
พอดีนัวพอดีนัวเออ
ลองลองลองข้างล่างลองข้างล่างดิตัวเอง ลองข้างล่างดิ
ไปขี้ฝุ่นว่ะ
ตอนที่เราอันนั้นแหละ ไม่ได้มั้งเนี่ย
เออไว้หันละบ่เป็นหยัง
ได้ไหมแม่พี
ไหนตัวเองเราดูดิ
เราไป นั่นไฟตลอดมันก็เลย
นะครับ
เออ เราไม่ได้เอาฝามาปิดเด๋
เดี๋ยว ไม่ เราก็ไม่กล้าจะ
ไม่อันนี้นะ
ลุงพันธุ์เจ้าเฮ็ดหยังดิ
ปูนแมง
ทุกคนจำได้ไหมที่ค่อยเอาเจ้าสองแสบออกมา
เออ มันมันมี
ไว้ข้างนอก
มันมีด้วย
โอ้
เออ
มีคนด้วย
แล้วค่อยก็เอา
พัน
บ่ผม
เอา
ค่อยจะถาม
ล้างแล้วผมล้างแล้ว
มันมี
ล้างอยู่
มันมีด้วยนะ
ลุงพันธุ์
สวยอยู่
ค่อยเอา
โอ้พอดีนัวพอดีนัว
ค่อยเอา
อิ๊
ค่อยเอาสองแสบออกมาผูกแล้วค่อยไม่มีอันอะไรรองน้ำให้สอง
ว
อืมอร่อยมากเลย
แสบกิน
อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว
อร่อย
ค่อยก็เลยเอาอันนี้
อ้าวเรียบร้อยลุงพันธุ์
<laughs> ล้างดีๆแล้วบอก
ลุงพัน
ล้างดีๆก่อนยังว่าอยู่
เปลี่ยนเถอะ
ไปอยู่กับบูจัก
สมุนไพร เจ้าไม่ได้เจ้าไม่ได้อยู่
ถ้าย่าที่ไม่มานี่แม่พีซบใหญ่เลย
ไม่ไม่โซดคงก็ดู
อืม
เพราะว่าค่อยเอาอันนี้เรามาให้สองด้านกิน
โอ้ยแม่นแล้ว
ใส่นี่แหละ
เอา
นั่น
เอ
ละคิดตั้งหม้อต้มกา
แหละ
้ย
แฟเอาอู้
เกือบแล้ว
ถ้าว่าอยู่ล้างสะก้อนถูสะก้อน
ไปเอาหม้อไป
มันไม่มีที่มันไม่มีที่ให้จะกิน
สวัสดีค่ะสวัสดี
บ่
ค่อยก็เลยเอาอันนี้เลยใส่น้ำให้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยจะกินเนาะต้มซุปแล้ว
เขา เอาล้างสะก้อนถูสะก้อน
ค่อยล้างแล้วเถื่อนึงมันทำโบนะเดี๋ยวไปล้างก่อน
มีเห็นไหมเฮาเฮาเอาฝามาปิดน่ะพี่พันธุ์มันโอเคอยู่
ถูถูออกก่อน
อืมพี่พันธุ์
ดีนะย่ามาเห็นก่อนเนี่ย
เอากาน้ำน่ะนะกาน้ำหอนมันได้อยู่กานั่น
เนาะเออคือได้
กาต้มน้ำหอม
กานะ
กาต้มน้ำหอนมันได้อยู่ลุงพานอย่าเอาเถอะอันนี้นะ
โอ้ท้องฟ้าสวยจังเลยพี่น้อง ดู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  ฟ้า
อีหลีเขาเห็นก่อนแล้ว
เหรอ ฟ้าพี่น้องค่อยเห็นแล้วค่อยเหมือนรอยอะไรรู้ไหม
ลอยขึ้นเขา
เส้นทาง นั่นไงไปก่อนแล้วนะคะ เส้นทางเดินก่อน
หลายหลัก
ยูทูบเบอร์นะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนไปนะคะที่จะได้เป็น
โอ้สองดัก
อ้าวโอ้โห
ต้องดักมูบ่
อ่ะ morning
จีข้าวจีข้าวจีข้าว
ข้าวลืมหัว
เออ ก็ยังแซวกันอยู่จะกินข้าวลืมผัวจะบ่ลืมผัวจะบอกก็แซวอยู่ แต่อร่อยมากข้าวปลาดาน่ะ
อร่อยจริงนะ
อืมแซ่บมันนุ่มมาก
ด้วย
นั่นแหละก็รอแต่น้ำร้อนแหละ
เจ้ยจะกินกี่กระติบเจ้ยก็ไม่ลืม
ขอกินด้วยนะ
กินด้วยกันนี่แหละ
เลย
อืมแล้วก็ก็จะทำเล็กๆ
มันมีของใครบ้าง
อืม
ไม่มีของใครของเราเลย
มีของใครเขาก็ตีให้กันนี่แหละนี่หลายๆคนเนี่ยกินรองท้อง
เมฆเปิดทาง
ให้คนขับรถกิน
อืม
ให้คนขับรถ
ดีแหละ
ยาวๆใหญ่ๆหน่อย
โอ้ยนอ
ใหญ่ยาว
เหลือ เหลือตีไปให้โชเฟอร์ด้วยเด้อยาวๆใหญ่ๆ
ไม่เป็นไรจีไม่เป็นไรอย่าเอากาแฟกับหม้อเมื่อกี้ไปให้โชเฟอร์นะ
มาดูอะไรนี่ เห็นไหม
โอ้ขอบคุณลุงพันธุ์ขอบคุณลุงพันธุ์
เขาบอกแล้วเขา
อ๋อสวยจริงๆเนาะ
เจ้าเบิ่ง
ก็จะไปพาหม้อมาปีก
พอเห็นแล้ว
พี่พันธุ์